อ่ะ
เดี๋ยวไว้ก่อน
คุณเฟื่องคุณ
แล้วโครงการจะเปิดที่ไหน
คุณเฟื่อง
แถวนี้ไงสุทธิสาร
อืม
แล้วก่อนผมเปิดอยู่ ปทุม
ไม่เราจะ
ขี้เกียจไปมันไกล
เราจะอวดว่าดรแจ็คเขาคนไข้เขาเคลมมาแล้วนะเขาบอกให้ไปเปิดคลินิกได้แล้ว
เอาไปเปิดคลินิกได้แล้ว
เขานวดเก่งจนเขาต้องไปเปิดคลินิกได้แล้วตอนนี้
รู้จักผ่อนรู้จักอะไรแบบเป็นป้า
นั่นเสียวแล้วตรงนี้เห็นไหมคะ พวกนี้มันจะโยงมานี่ค่ะ นะคะ
แรกๆมันเจ็บด้วย
อืม
แต่ช่วงนี้ไม่เจ็บค่ะ แบบรู้ว่า
ลอยแล้ว พอถ้าเส้นลอยถ้าเราขูดขึ้นไปมันจะรู้สึกเสียวๆนะคะ
รู้แล้วว่าแบบจับตรงไหนอะไรตรงไหนเหมือนอาจารย์
อือฮึ
น่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อาจารย์ <laughs> อาจารย์จับปั๊บรู้เลยนี่เริ่มแล้วเนี่ย
เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
จ้า เริ่มเก่งแล้ว
มาได้เดือนหนึ่งยังเนี่ย <laughs> สองเดือนหรือยัง
สองเดือนสองเดือนได้แล้ว
เก่งด้วยนะไม่เคยขาดสักอาทิตย์เลย
อ๋ออยู่บ้านก็เหงาเลย
อืมมาเถอะ
มาไม่ได้เปิดไม่รู้เนาะ
ใช่ครับ
นี่ไปเปิดมีลูกค้าเยอะ มีคนไข้เยอะ
อืม ไม่อย่างน้อยก็ไปสอนลูกน้องได้ไง
อย่างเขานวดแล้วเขาว่านวดดีเขาก็บอกต่อไปไง
ทำ ใช
อืม่
คุณทำเป็นเล่นเป็นนะคุณแจ็คเดี๋ยวนี้เขานวดกันทีหลายหลายพันนะ
ใช่ไหม อ่า เอาแค่วันนึงกี่คนนะแค่นั้นเอง ถ้าสามคนนี่คนละชั่วโมงสองชั่วโมงก็อยู่ได้นะ อ๋อ
ลองดูอย่าเก่งนะคะอย่าเก่งจะเจ็บคอ
บางอย่างก็ต้องรักจำมั่งนะ เรียนพื้นฐานเฉยๆมันก็ไอ้นี่
เจ็บใช่ไหมคะ
ต้องรักจำ
ปัญหาปัญหาที่มันจำไม่ได้
ฮะ
แต่ตาก็ยังไม่กระพริบนะถ้าเจ็บ
ปัญหามัน มันต้องบ่อย
ใช่จริงเราต้องรักจำ
เนี่ยมันจะกระพริบเนาะ มันจะยิบยิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มัน
แต่ไม่เป็นไร
อ่าแต่ตอนนี้มันก็ไม่ยิบเนาะ เห็นไหมเห็นไหมพอเริ่มแล้ว มันก็จะยิบยิบยิบเห็นไหมคะเรานี่คือการที่เราจะเช็คนะคะ
แต่ว่าอาจารย์ไม่เหมือนกันนะในอย่างในวัดเนี่ย เขานวดนวดไม่เหมือนกัน
อืม